อีสานที่เลี้ยงลงจากเวที กราบไปทางธรณี นึกถึงครูบาอาจารย์ ขอให้ทีมงานกุ้งอีสาน
อ่ะ บั้งไฟทีมงานกุ้งอีสานนะครับ อันนี้นะครับผม
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา
เพิ่งลงจากรถ เขาเจ้าจะจุดพอดี
ได้เวลาหลายๆ
มาหลุดมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เพิ่งลงจากรถเลย
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs>
อีสานมักม่วนครับ
ครับผม เพิ่งลงจากรถจังมา
ขอให้ทีมงานส่งโชคดีโชคหมา
ไปส่งลูกอยู่รีสอร์ท อ่ะมาหลุนมาเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้องครับผมทีมงานกุ้งอีสานนะครับ
สองหนึ่งไป ราคาเท่าไรแล้วผมกำนัน เพียงเพียงสามสิบครับ อ่าเพียงสามสิบเพียงสามนะเพียงสาม
อ๋อคือบ่เขา
เพียงสามสิบ เพิ่งงัดเพิ่งบี้เพิ่งแก้เพิ่งดันบ่เข่า เอามาไหม
โอ้สุดยอดเลย โอ้ตะเวน
หาอยู่หากิน
โอ้โห ทีรีเลย
พี่น้องทางบ้านเขาครับนั่น
ปาด
แล้วไปแล้ว
ทางช่องทางงานเขาครับ
อือหือ เข้าขี้ฟ้าไปเลย
เนี่ยลำตัวถือว่าไปได้ดีแล้วกุ้งอีสาน
โอ้ไหลไปเต็ก
ก็ขึ้นทั้งถึงแล้วผมก็เห็นทุกเจ้าด้วย
แนมบ่เห็นได้บัดนี้เหลี่ยมตา
ผมเห็นตะโดนแล้วปีเพื่อนที่กายนี่เห็นมาก บอกให้น้อยก็เลยแต่ว่ากุ้งอีสานปีนี้ ครับ มันคือบ่ติดละพอติด
เอาเอาไหลไหล
ติดเลย
ยังบ่ติดนะครับยังบ่ติด
ลำโตขึ้นเป็นพระเอกจะมาลงเวลาก้มเมื่อไหร่ละบังไฟแสนครับทีมงานกุ้งอีสาน
เอาเบรกเรียบร้อยนะครับ
อ่าติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อย
มันไปถ้าเรามาเป็นสี่เดือนแล้วมาไปเขมรลากมาตำบนนี้แผลไปไม่
พอดี จอดรถก็ได้ถ่ายพอดีนะครับพี่น้อง <laughs> ลงมาเมื่อกี้
ตัวนี้เจอกุ้งอีสาน
เดี๋ยวจึงใดก็
ดี
มาเบิ่งเวลาอยู่ในคลิปแล้วกันนะครับผม ติดและล่ะอยู่ตรงฝ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายข้างในก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมฝากติดตามนำเด้อพี่น้อง
อ่าครับกุหลาบดำรับราคา